ว่าวันนี้ก็ถือว่าอาการดีขึ้นค่ะเปลี่ยนตัวยาแล้วก็ดีขึ้นค่ะ
เอาจริงๆเรากลัวมากไหมคะสำหรับตอนนั้น
อ่าที่แรกก็ตกใจกลัวเพราะว่าคิดว่ามันเส้นประสาทคิดว่า ว่าจะกลับมาทำงานตรงนี้ไม่ได้ก็เลยกลัวแต่ว่า พอ มาเปลี่ยนตัวยาแล้วคุณหมอก็โอเคขึ้นเพราะว่าดีว่าอ่าร่างกายแล้วก็ค่อยออกกำลังกายด้วยอย่างนี้ผสมผสานไปด้วยกับตัวยาที่คุณหมอให้มาก็เริ่มเริ่มดีขึ้นอ่ะ
ย้อนไปเล่าตั้งแต่วินาทีแรกที่โดนโถมส่งโรงพยาบาลนิดนึง
ย้อนไปวันแรกคืออ่าเราเปลี่ยนตัวยาที่กินมาประมาณยี่สิบปียี่สิบปีแล้วคือมาเปลี่ยนตัวยาช่วงโควิด
มันยาแก้อะไรนะแม่
เป็นยาเกี่ยวกับประสาทหัวใจแล้วก็เส้นประสาท
อ๋อ
ทีนี้ก็เลยมันมาเปลี่ยนตัวยาแล้วก็เราก็เลยมาเริ่มรักษาใหม่ที่กรุงเทพที่แรกก็ยังประคองตัวเองอยู่แต่พอนี้พอ อ่าวัน ประมาณสักวันอาทิตย์ตอนเช้าเราก็นั่งกินข้าวอยู่เนาะก็ รู้สึกว่าทำไมมันเวียนเวียนแล้วก็ทีนี้เราก็นั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วก็ล้มฟุบลงกับที่เลยก็เลยเข้าลง
น็อกไปเลยเหรอคะ
น็อกไปเลยก็เลยเข้าโรงพยาบาล
คือตอนนั้นตอนนั้นมันรู้สึกไงคะแม่มันเหมือน shutdown สมองเรามัน shutdown ไปเลย
คือแบบสมองแม่มันมันมันชาแล้วก็ตัวเนื้อมันชาขึ้นเหยียบประมาณสัก ปลายมือปลายเท้าประมาณหกคนในในตัวไม่รู้สึกตัวเลยไม่รู้สึกตัวว่าอ่าอาการไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกปวดเออมันชาไปหมดเลยแล้วทีนี้ก็ไปหาหมอก็จิ้ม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 ไม่รู้สึกอะไรเลย
ค่ะ อืมจนกระทั่งส่งโรงพยาบาล
ใช่ส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยก็คืออ่า คุณหมอก็รักษาตามอาการอ่าก็เข้า โรงพยาบาล
สรุปว่าโรคที่คุณหมอบอกว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
ใช่ ก็คือตอนนี้ก็คืออ่าเริ่มเบื้องต้นต้นรักษาที่เส้นประสาทก่อน
ค่ะ การรักษาของคุณหมอมีอะไรบ้างคะคุณแม่เป็นการทานยาหรือมีการผ่าตัดร่วมด้วยไหมหรือยังไงคะ
ก็ มีการทานยาแล้วก็เปลี่ยนตัวยาปรับปรุงตัวยาแล้วก็ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เราเปลี่ยนตัวยา อ่าตอนนี้ก็คือก็หมั่นออกกำลังกายด้วยอย่างเงี้ย
คือสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะแม่
อ่าสาเหตุนี้คือเราพักผ่อนน้อยเพราะเราสะสมมาตั้งนานแล้วเราทำงานมาตั้งแต่อายุสิบแปดปีเนาะจนตอนนี้ก็สี่สิบสามแล้วอ่ะเออไม่ได้คือกลางวันกลางคืนไม่ได้พักผ่อนด้วย ก็เลย
เราต้องเลือกรับงานที่มัน
ก็
เหมาะกับสุขภาพเรา
ก็ตอนนี้ก็คือเลิกรับงานก็คือเราทำงานที่วงวงลงน้อยลงแล้วก็ทำวงก็ทำลงอีกนิดนึงก็คือไม่ทำใหญ่เหมือนเดิมเราก็จะทำปานกลางอ่าแล้วก็ช่วงนี้ก็อ่ายังก็ดูแลตัวเองไปก่อน
จากแต่ก่อนมันเกี่ยวไหมครับคุณแม่ที่แม่ชอบรับงานมารุมสามสี่งานในวันเดียวกัน
ใช่ใช่อันนั้นคือเบื้องต้นแรกๆเนาะคนเรามันก็อยากได้ไงคิดว่าเราแข็งแรงเราทำงานได้เราก็เริ่มทำเพราะว่าเราไม่คิดว่าร่างกายเราจะมาทรุด ใน เร็ววันในครึ่งคนเนาะอ่าคิดไปได้อย่างเงี้ย
จากที่คุณแม่เป็นแล้วคุณแม่พูดตรงไหมครับคุณแม่กลัวตายไหมฮะตอนที่เป็นเลย
บอกว่ากลัวตายเลยกลัวมากเออกลัวมากจริงๆเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังอ่าเป็นเสาหลักของบ้านอยู่ก็เลยกลัวกลัวกลัวคนข้างหลังเราอ่ะเออ จะไม่มีกินไงเราก็ต้องดิ้นต่อไปแต่ว่าในวันนั้นณวันนั้นเราตกใจมากจริงๆช็อกเลย
กับอายุมีผลไหมครับคุณแม่กับอาการนี้ครับ
อะไรนะ
อายุจะมีผลไหมครับแม่อาการรักษาเอยอะไรกับอาการ
อ่าคืออายุอะมีมีผลไหมก็คือเรื่องอายุน่ะไม่มีผลขอแต่ว่าเราหมั่นออกกำลังกายแล้วก็อ่าดูแลตัวเองอ่าใส่ตัวเองคือเราไม่ทุ่มเทมากแล้วก็พักผ่อนให้มากกว่าเดิม
อืมคุณหมอมีข้อห้ามอะไรไหมคะแม่หลังจากนี้ที่แบบว่าจะต้องใช้ชีวิตของเราหรือแบบห้ามเด็ดขาดเลยอะไรเงี้ยแล้วเป็นสิ่งที่เราทำประจำ
ก็ก็ไม่ได้ห้ามคุณหมอก็ว่าคือเราเคยทำอะไรก็ทำประจำไปก่อนอย่างเงี้ยเออก็คืออ่า แบบ คุณหมอจะเปลี่ยนตัวยาให้แล้วก็ทำชีวิตประจำวันเหมือนเราเคยทำปฏิบัติทุกวันอย่างเงี้ยอ่า
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
เราไปเจอสองช็อต